แบรี่ แบรี่เป็นไงบ้างลูก ดูมองสิ ไหวไหมลูกไหวไหม แบรี่ไหวไหมลูก เนี่ยค่ะสโน สโนนี่บึกบึนมากเลยค่ะ แบรี่นี่ยังเหมือนเป็นลูกแง่อยู่เลยอ่ะ โอ้แบรี่ขึ้นขี่แล้ว <laughs> ลุ้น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  ไม่ต้องมามองเลย อยู่ในฝูงเลยนะคะแบรี่ ต้องขังอย่างนี้ไว้ประมาณ3 เดือนหรือเปล่า คือเขามีลูกอ่อนด้วยไง ไหนจะลูก ไหนจะนมนมนะเนาะ ดูเนี่ย คอกนี้มีวัวแม่พันธุ์ไม่กี่ตัวเอง ดูแบรี่สิคะเนี่ย ความบึกบึนของเขานะเนี่ย มานี่มา มานี่มาแบรี่มา น่ะน่ะน่ะเขาอยากขี่สาว อุ้ยแต่เขาหวงกันเองแล้วอ่ะ เขาหวงกันเองแล้วอ่ะ คือสโนไวท์ไม่ยอมนะคะ สโนไม่ยอม โห น่าสงสารก็เลยต้องเดินหนีเลย ยอมแพ้ แบรี่ยอมแพ้ซะละ เออ แล้วจะได้เป็นพ่อพันธุ์กับเขาเหรอลูก ตายแล้วเดินหนีเลย ไม่เอาเลย โอ้ เขาแย่งสาวกันค่ะ แบรี่เขาก็ไม่สนเหมือนกันนะ ไม่ให้ก็ไม่เอาประมาณนั้นนะคะ เดินหนีเลยอะ่ะ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย โห สโน ตอนไม่ได้อยู่กับสาวๆรักกันดีนะ แต่ตอนนี้ทะเลาะกันซะละ ดูสินะ ชิงรักหักสวัสด <laughs> โอ้ยแบรี่เดินหนีไปไกล แบรี่ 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 ไม่ฟังเลยนะคะ แบรี่มานี่มา โห เดินไปแบบไม่ อุ้ยตายแล้ว งอนนะคะ งอน เดินเดี่ยวเลยค่ะ โอ้ มามองสาวคอกนี้นะคะ มามองสาวคอกนี้ จะมองได้ไงล่ะ ตัวนี้เขาก็มีหนุ่ม แบรี่นี่ต้องให้ขังเดี่ยวแล้วล่ะ อย่างนี้เขาก็หวงกัน ก็นี่แหละค่ะ เหตุผลว่าทำไมไม่ได้ขังพ่อวัวไว้ใกล้ๆกัน ก็เพราะว่า ถ้าขังพ่อวัวไว้ในคอกเดียวกันเนี่ยเขาก็ ทะเลาะกันนะคะ แย่งสาว แบรี่นี่เขาเป็นวัวหนุ่ม เขาเป็นวัวน้อย เขาก็เลยไม่ถือสาอ่ะ ไม่ให้ก็ไม่เอาอะไรประมาณนั้น